มีแต่ต้นสวยๆเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรับชมทุกๆท่านครับ นี่อยู่กับผมช่องเกษตรต่างแดนนะครับ เพิ่งเลิกงานพี่น้อง ตะเวนตกดินละ ดีผมจะมาพามาชม การปลูกต้นมะกอกโอลีฟนะครับ นี่ครับ เพิ่งปลูกได้2 วันครับ ตัวนี้ปลูกใส่ถุงดินนะครับ ตัวนี้จะเป็น ดินทรายนะครับเนาะ จะเป็นดินทราย ดินทรายนี่ครับกองใหญ่ๆนี่ครับ คือเราซื้อมาแพงนะครับเนาะ ต้นหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆเนาะ ต้นหนึ่งก็หลายบาทนะ แล้วซื้อมาปลูกแล้วตายเนาะเสียดายเงินนะครับพี่น้องเนาะ มาดูวิธีการปลูกกันครับนี่ครับ คือตัวนี้จะเป็นทรายนะพี่น้องนี่ครับ จะเป็นทราย คือเราจะซื้อมาแต่ต้นนะครับ ต้นตัวนี้เขาแต่งมาแล้วครับ แต่งตัดยอดครับ จะเป็นรอยตัดมารอบหนึ่งนะครับ ครับ แล้วก็ยากันเน่าใส่ครับ ตัวนี้จะเป็นไม้แบบไม่มีเขาเรียกไม่มีแกนนะ ไม่มีแกนในนะครับ เป็นไม้แบบตัดปีหนึ่งเนี่ย กิ่งขนาดเนี้ยถ้าตัดทิ้งไว้ปีหนึ่งก็ไม่แห้งนะครับ แห้งยากครับ เป็นไม้ที่แห้งยากมาก และเป็นยางครับตอนนี้เราปลูกใส่ทรายนะครับ ใส่ทรายเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราจะให้เวลาที่เขามาส่งเนาะเขามาส่งปุ๊บเนี่ยเขาจะขุดมาให้ ขุดมาอ้อมโคนครับ อ้อมโคนแล้วก็เขาก็จะตัดรากให้ครับ ตัดรากคือให้เป็นตาครับ คือให้ตายครับ ให้ตัวเก่าตายตัวใหม่จะได้ขึ้นมาครับ แล้วก็เอาทรายใส่นะพี่น้องเนาะ ถ้าลองอยากปลูกเกิด 100% นี่คือต้องใส่ทรายนะพี่น้อง ใส่ทรายเพราะว่าเวลาเราใส่ทรายปุ๊บเนี่ยทรายเขาจะลงไปถึงก้นกระสอบนะ เพราะว่าถ้าลองเราเอาดินแบบ เป็นดินเหนียวหรือดิน เป็นก้อนใส่เนาะ เวลาเราใส่ปุ๊บเนี่ยคือเขาจะไม่ลงนะครับ เขาจะคาโอกาสรอดนี่ คือยากครับ ยากมาก นี่ครับจะเป็นรอยโคนเก่าแล้วก็เราดินใส่ใหม่นะครับเนี่ย ทรายก็เป็นทราย ธรรมดาครับทรายบ้านเราครับ แล้วก็ พอเรา ถมทรายเสร็จนะครับแล้วก็เอาน้ำไล่ครับ เอาน้ำไล่เลาะข้างครับ ไม่ต้องคือไล่ชื้นนะครับไล่เลาะข้าง เพราะว่าต้นมะกอกโอลีฟเนี่ยเขาจะไม่ชอบน้ำนะครับเขาชอบอยู่พื้นที่แห้งๆครับ ทิ้งไว้สักประมาณ2 เดือนนะพี่น้องเนาะเขาจะค่อยๆแตกออกครับ แตกออก ตามโคนครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ตัวนี้ จะเป็นวางพื้นนะครับ ตัวนี้5 เดือนครับ วางพื้นถ้าลองปลูกวางพื้นนะพี่น้องเนาะ พูดถึงเรื่องถ้าเราปลูกวางพื้นเนาะให้ขุดออก จากโคนประมาณ สมมติโคน 1.50 เมตรนะพี่น้องเนาะ ขุดสักประมาณ1.80 เมตรก็ได้ครับเพื่อให้ทรายลงข้างๆได้ครับ ลงข้างรากได้ครับ แล้วเขาจะติดไวมากครับถ้าลองทรายลงข้างรากเนี่ย ที่เราปลูกแบบนี้นะครับเพราะว่าเรา ปลูกขายนะครับปลูกขายประเทศอิสราเอลเนี่ยเป็นไม้ที่ แพงมากครับ แต่ต้นครับ ย้อนแสงนะพี่น้องนะ5 เดือนคือรัดแล้วครับเนี่ย สามารถย้ายได้นะครับถ้าเราฝังแบบเนี้ย เราเอา รถมา งัดนะครับเนาะ หรือจะเอาเครนมายกได้ครับย้ายได้ครับนี่ครับ ย้ายมาใหม่ครับ ถมใหม่ คือถ้าลองเราปลูกแบบนี้นะครับ ปลูกแบบนี้ ถ้าพี่น้องปลูกขายเนาะ ถ้าพี่น้องปลูกขายแล้วทำแบบนี้นะครับ การเคลื่อนย้ายนี่ง่ายมากครับ คือจะเอาเครนมายกครับเครนผูกเชือกแล้วยกขึ้นครับ เขาจะขึ้นไปแต่ช่วงรากครับ นี่ครับขึ้นไปแต่ช่วงรากเดิมครับ เพราะว่า ช่วงนี้ครับจะเป็นช่วงราก เดินมาแล้วครับ แต่ทั้งล่างทั้งใต้พื้นเนี่ยคือจะไม่มีรากนะครับจะมีแต่รากออกข้างครับต้นมะกอกโอลีฟเนี่ย รากก็จะออกข้างนะครับก็จะไม่ดำ ลง ลงพื้นนะครับ ผมก็ไม่ได้รู้เรื่องมากนะครับผมแค่ศึกษาครับว่า แล้วก็มา ทดลองนะครับทดลองอยู่นี่ก็ ประมาณปีหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวผมจะนำไปดูต้นที่ ตัดกิ่งและแต่งแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นต้นที่เรา ตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับคือ ต้นพวกนี้คือรากติดแล้วนะครับรากติดแล้วก็ รอลูกค้ามาดูครับ คือเราตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ ตัดแต่งกิ่งง่ายนะครับเพราะว่า ตอนเราแต่งต้นได้แล้วเนี่ยแต่งลำต้นเขาได้แล้ว เราสามารถคุมกิ่งเขาได้ง่ายมากครับ คือถ้าลองเราปล่อยให้ ถ้าเราไม่ตัดเนาะไม่ตัดก็ได้นะครับแต่ ถ้าเราไม่ตัดปุ๊บเนี่ยเวลาเราปล่อยกิ่งเขาใหญ่เกินไปเนี่ยคือตัดยากนะครับเนี่ย คือตัดยากมาก ถ้าลองตัดตอนเล็กนี่คือตัดง่ายครับแล้วก็ จะแต่งเป็นทรงได้ง่ายครับ มีตัวสวยครับพี่น้อง ตัวนี้คือ เราปลูก ดินกบนะครับ เราไม่ได้ขุดหลุมลงนะครับ ลูกค้ามาดูแล้วเอาเครนมายกขึ้นเลยนะครับเนาะ ถ้าเราปลูก ขุดหลุมเนี่ยคือมันจะเอายากครับ แล้วก็เราเอาทรายกบครับทรายเนี่ยจะช่วยเดินรากได้ดีมากเลยครับ ตัวนี้เราจะตัดแต่งกิ่ง ทุกๆ3 เดือนนะครับเพราะว่าเราจะไม่ให้กิ่งโตครับ กิ่งโตแล้วแต่งยากครับพี่น้อง ถ้าลองนำเข้าไปบ้านเราเนี่ยคือว่าแพงมากนะครับเนี่ยลักษณะทรงนี้ครับเพราะว่าทรงเขาได้แล้วครับ แล้วต้นลักษณะต้นเราได้ครับ แล้วก็พวกกิ่งพวกอะไรเราแต่งให้หมดแล้วครับ แต่ นำเข้ายากครับพี่น้อง ประเทศอิสราเอลเนี่ยคือนำเข้ายากครับแล้วก็แพงครับภาษีแพง สังเกตดูพี่น้อง นี่ครับ พอโคนเขาจะตายปุ๊บเนี่ยเขาจะรากเขาจะเป็นโพรงข้างในนะครับเขาจะไม่มี รากข้างใต้ครับเขาจะไปออกข้างครับ ออกข้าง ถ้าพี่น้องจะไปปลูกบ้านเราปลูกแบบนี้ก็ ปลูกได้เหมือนกันนะครับแต่ บ้านเราลมแรงเนาะ เวลาพี่น้องปล่อยกิ่งสูงไปเนี่ย ลมอาจจะโค่นได้ครับ แต่ถ้าลองตัดอย่างเงี้ยไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าลม ไม่น่าพัดโค่นครับ พี่น้องท่านใดสนใจที่เอาไปทำตามทำได้นะครับเนี่ย ที่ว่าแลกเปลี่ยนความรู้นะพี่น้องเนาะ ผมก็ พูดตามที่ ได้สัมผัสมาเนาะแล้วก็ได้เรียนรู้กับ ต้นเข้ามา ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับแต่เขาพอรู้ว่า ยังไงพูดยังไงดีพี่น้อง เพราะว่าปลูกไม่ตายเนาะเพราะว่า ถ้าลองเราปลูกตายปุ๊บเนี่ยคือเราเสียเงินเยอะนะครับเนาะเวลาเรา ซื้อมาก็ไม่ใช่ต้นถูกๆเนาะ ต้นหนึ่งก็แพงมากครับราคาสูง ย้อนใจนะพี่น้อง ถือว่าเรียกเปลี่ยนความรู้นะพี่น้องเนาะ ถ้าสงสัยหรืออยากทราบอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะเบื่อกันพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ